สบายดีพี่น้อง คือเก่า คือเก่า เก็บผัก เก็บผัก คือเก่าจ้า นี่หมากบวบน้อยเฮ้ย นี่ผักไส้พี่น้อง ผักไส้ ผักไส้ หมากผักไส้ หมากผักไส้
บ่ได้ฮู้ดอกหมากผักไส้
หมากผักไส้จ้าพี่น้องจ้า
ผักไส้ไว้
ผักหยังจ้ะ
ใส่ถุง
<laughs> หมากผักไส้เอาไปกินกับก้อยกับลาบเด้อพี่น้องเด้อ เหยียบคักหลายเนี่ยพ่อค่อยนี่ก็ได้ ปลูกตามโคนไอ้นี่ หมากเผ็ดก็ได้ เต็มไอ้เนี้ยพี่น้องเอ้ย ผักไส้เนาะ โอ้ พ่อแอค่อยบ่เห็น เก็บ หลายหน่วยอยู่เฮ้ย เจ้าคือบ่เก็บเอาก็มาหลายเนี่ย เก็บใส่ถุงเสื้อค่อยก็ได้ มาพี่น้องมา นี่มาเบิ่งหมากบวบบาดนี้ ผักไส้ล่ะ หมากบวบ หมากถั่วพูเด้พี่น้องเอ้ย มันคือค้างมันล้ม มันเลยแนมบ่เห็นเนาะ หมากถั่วพูก็ได้ อยู่ในพุ้นละเฮ้ย หมากถั่วพูน่ะ โอ้ย อันแนวเด็ดมันเอาบ่ได้ เฮาก็บ่เอาเนาะ เฮาเอามะเขือดีกว่า พ่อแอเพิ่นเก็บมะเขือแป๊บแป๊บแป๊บไปพี่น้อง
ไปมาบ่ มา ตัวนี้
บง
หนา
หนาเลย <laughs> อย่าก็ขี้ลักวะ <laughs> ขี้ลัก ขี้ลัก เฮ้ย เอ้ย มันเอา ชวนมันไปนำเลย ปัดดอกอีก โอ้ ปัดเอา ปัดเอาไอ้ เฮ้ย ตกน้ำสร้างเลยพี่น้องเอ้ย ย่างมาน้ำสร้างเพราะมันเลิกผู้ เออ ตกน้ำสร้างเลยพี่น้องเอ้ย ปลูกเบิดเลย หมากถั่ว หมากถั่ว
ย่างแบกม่วนป้านมาบ่เลย
แต่งดอกตัวนี้
ว้าตัว
แต่งกลางคืนนะ
เอา
เก็บอันนี้
แต่งกลางคืนแล้ว ดอกจะนี้จะสิแต่งตอนไหนจ้ะ
แต่ง แต่ง
ดอกเนาะ
แต่งหรือ
เข้าป่า เข้าป่า
ป่าอย่างเด้ ปัดหมอนแล้วก็เอามา
เก็บหมากถั่วกันเด้อพี่น้อง เออ
โอ้ย บัตรสี่วัด บัตรเป็น 10 คนโพดเลยเด้
จำพ่อบอกบงจังมาวางเนาะ เออ เอาแบบนี้ พอละบักหน้าบักถั่วมัน
เห็นห้อยมันยะอยู่นี่ มันเก็บอยู่นี่หัว
เออ บักถั่วยาวอะนะ เอาเลยเลย ยาวบ่ยาว
เหี่ยว
ตัวกำมันนี่ มันบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ ของธรรมชาติ อันนี้มันบ่ได้หดน้ำนี่ ตามเบิ่งนี่ ของหลานพี่น้องเอ้ย ปลูกแล้วกินบ่เบิด อันนี้ก็น้ำสร้างอีกอะเด้อ ตกน้ำสร้างเลยพี่น้องป้องไป โอ้ย มีลูกมีหลานน้อยๆ นี่เลี้ยงบ่ได้เด้อ อย่าตกน้ำสร้าง คุณบานไม่รู้โรยจ้า นี่คุณบานไม่รู้โรยนะคะ นี่นะ ดอกบานไม่รู้โรย สวยๆ ทั้งนั้นเลยจ้า แล้วก็ อุ้ย ดาวเรืองดาวโรยนะคะ นี่ดาวเรืองนะคะ นี่ดอกดาวเรือง ดอกบานไม่รู้โรย เก็บผักหอมรวมด้วยค่ะ เก็บหอมรวมคือผักแพวนะคะ นี่ก็ผักแพวนี่เฮาเด็ดยาวนี่เฮาก็อยากปลูกเฮาก็เสียบไปได้เด้อ ผักแพวนี่นะพี่น้องเด้อ เฮาอยากปลูกผักแพวนี่เฮาเด็ดเอายาวๆ แล้วไปเสียบงามคือกัน ขึ้นง่ายอันนี้ครับ ปลูกผักแพว ผักหอมรวม ผักอีเสริมจังซี้ ปลูกขึ้นง่ายพี่น้องเอ้ย ใบแมงหลอกแมงลักเอ้ย ใบโหระพา ปลูกง่าย เออ สวดโลดแหละ นะโมตัสสะภะคะวะโต อันละสามโตสี่โตก็กินไป แมงขนุนก็กินไป ผักหอมรวมพี่น้องจ๋า หอมรวม หอมป้อม นู่นวางหน้ารถ เก็บผักหอมรวมก่อน อีเสริมก็มี บักเสี้ยนต้น เสี้ยนต้นมันเอามาในมาแต่บ้าน บักบัวมีบ่หาเฮ้ย บัวแบ่ง ได้ปุ๋ยพวกนี้เจ้านางเพิ่งใส่ เฮ้ย ตู้พี่น้อง ผักนางตู้ โอ้ย ผักเสี้ยนปีเอก เสี้ยนปี
แม่นบ่
แม่นนี่แหละ ดอกเหลือง เบิ่งนี่เดี๋ยวจะเบิ่งบ่ออกเลย ผักเสี้ยนปีกับเสี้ยนบ้านเฮา เสี้ยนบ้านเฮามันบ่มีขน เสี้ยนปีแล้วมันมีขน เอาเข้าแน่เฒ่า โอเคจ้า เจอกันใหม่ ได้หลายอยู่ นี่ ถั่ว ผักหอมรวม พอแล้วพี่น้องเอ้ย ไปบัดนี้ เจอกันใหม่จ้า